โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่เกมถังซานเช่นเคยนะครับ วันนี้อาจจะดูเสียงแบบผิดปกติหน่อยก็เถอะ แต่วันนี้เราจะมาเล่นแบบชิวๆกันนะครับทุกคน แบบสไตล์แบบว่าล่าวงแหวนนี่แหละ <laughs> นั่นแหละทุกคน วันนี้เราก็มาแนวแบบว่า ไม่รู้ว่าผมจะทำคอนเทนต์อะไรแล้วอะแต่ก็คิดไม่ออก ใครมีเกมอื่นๆก็สามารถแนะนำกันได้นะทุกคน ช่วยผมหน่อยก็ดีแหละ <laughs> ใครอยากให้ผมไปฟาร์มตัวไหนก็เม้นมานะทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการฟาร์มเบลตัวหนึ่งนะ ผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันตัวเนี้ยผมเพราะน่าจะอยู่ในถังซานหรือไอตัวที่อยู่ในแก้วสมบัติใช่ปะทุกคน ตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน ตอนนี้ผมมาฟาร์มวงแหวนให้กับตัวนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไรอะทุกคน แต่ผมก็จำไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เนี่ยถ้าใครอยากฟาร์มนะครับ มันถามว่าฟาร์มมันยากก็ผมคิดว่ามันยากมากนะทุกคน เพราะผมตายไปหลายรอบมากนะนะการฟาร์ม ใครเป็นมือใหม่ก็ดูได้นะครับว่าฟาร์มยังไง หรือยังไงนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ว่าพอดีว่าผมร้อนก็เลยเปิดพัดลม ผมบอกตรงนี้นะครับ โอเค เรามาเดินต่อดีกว่า เข้าเรื่อง ก็ฟาร์มไปแบบว่า ถ้าสมมุติถ้ายังไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยก็ฟาร์มไปเรื่อยๆทุกคน แบบว่าชิวๆเลย เปิดเพลงก็ได้ชิวๆก็ตามที่เราอยากฟาร์มอะแบบเราอยากฟาร์มเสี่ยวอู่ก็ล่าวงแหวนอย่างเงี้ย ก็ดูก่อนว่าเขามันใช้ตัวอะไรนะทุกคน ถามว่าฟาร์มง่ายไหมก็ผมก็คิดว่ามันฟาร์มง่ายนะ แต่ต้องมีตัวดีๆนะทุกคนถึงจะฟาร์มง่ายๆ แบบเนี่ยแบบเนี้ยคือถ้าเราสมมุติเราเลือก สมมุติเราเลือกมังกรสายฟ้าใช่ไหมทุกคน เราก็ถามว่ามันดีไหม ผมคิดว่ามันดีนะ เพราะว่าการตีของมันอ่ะได้แบบยังไงอ่ะ ได้เยอะอยู่นะทุกคน ถ้าผมพูดไม่ถูกต้องก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน พอดีว่าผมซึมๆนิดนึงอ่ะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราต่อไปเราหาอันนี้กันดีกว่าทุกคน แบบที่เจ้าตัวแบบว่าหาผลไม้ของวงเวทอะครับ วงแหวน อ้าวไม่ใช่แล้วถูกแล้ว <laughs> นั่นแหละ ตลกแล้วหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่แล้ว คอนเทนต์ผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก แบบอาจจะดูเบื่อๆกันบ้างนะทุกคน เพราะว่าใครอยากให้ผมไปฟาร์มตรงไหนก็เม้นมากันได้นะทุกคน ผมไม่กันหรอก ผมพร้อมเต็มที่อยู่เสมอกับให้ทุกคนนะ คน ถึงผมมีวันนี้ได้ก็มีเพราะคนดูนะครับทุกคน ใครอยากให้ผมทำอะไรก็เม้นมานะครับ ผมจะได้ สืบได้อะไร เออไม่ใช่ ผมจะได้แบบเล่นได้ เออ นั่นแหละ <laughs> ตลกแดกละหนึ่ง <laughs> โอเคครับ เรามาเก็บกันต่อเนี่ยทุกคน ตรงนี้คือ แก้วหอสมบัติใช่ไหมทุกคน ให้ทุกคนกดไปนะครับ โอเค พอกดไปปุ๊บแล้วมันจะโหลด แล้วก็จะมีป้ายขึ้นมานะทุกคน แล้วก็ให้เดินตามหา แต่ผมก็เดินแบบมั่วๆ เดินแบบเออๆเลยทุกคน ไม่รู้จะไปทางไหนอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะอ่ะนะนะนะเห็นไหมนะ เห็นไหมนะทุกคน เดินแบบเออมากอ่ะ แบบไม่รู้จะไปทางไหน กูไปทางซ้ายไปทางขวาดี แบบ มันแบบ เออมากอ่ะทุกคน นั่นแหละ พอเราเดินเสร็จปุ๊บใช่ไหม แล้วก็เก็บสามอันใช่ไหมทุกคน เดินสามอันปุ๊บเราก็จะได้ แบบที่สิ่งที่ที่เราต้องการนะทุกคน แบบว่า เรามาโหลดแป๊บนึงนะครับทุกคน เสร็จปุ๊บก็จะเด้งมาเป็นกล่อง แล้วผมกดผิดอีก เอาแล้วไงงานนี้ กดจับใช่ไหมแล้วก็จะได้สิ่งที่ตอบแทนมาทุกคน โอเคไม่เป็นไรละ ข้ามไป ต่อเสร็จปุ๊บแล้วก็เข้าไปหาที่ตรงนี้ แต่ผมคิดว่ามันฟาร์มยากอยู่นะไอ้เจ้าตัวนี้ทุกคน ผมไม่คิดว่ามันใช้วงแหวนอะไรดิผมไม่รู้เหมือนกัน ผมก็เลยแบบ แบบว่าทำไปเรื่อยๆทุกคนแบบมันเหงาอะก็เลย แบบฟาร์มเวลไป อ่ะ ให้ผมทายนะว่า ตอนนี้ผมเล่นเกม เดี๋ยวผมจะ บอกให้นะว่าทุกคนชอบเกมไหนมากที่สุด หนึ่ง Roblox สอง เกมที่ทุกคนเห็นอยู่นี่แหละ ถังซาน สาม ก็คือเกม Genshin Impact ผมเล่นเกมสามเกมนะทุกคน ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็เม้นมา Roblox กดหนึ่ง ถังซานกดสอง เกม Genshin Impact กดสามนะทุกคน โอเคเรามาดูกันต่อดีกว่า ข้ามไปก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราฟาร์มเวลกันก่อนนะทุกคน เอ้ยฟาร์มวงแหวน เฮ้ยถูกแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ละ เอ้ย เฮ้ยพูดไม่เพราะเนี่ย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  ตบสักทีนะ นั่นแหละ โอเคครับ ฟาร์มวงแหวนไปเรื่อยๆนะทุกคน ใครมีคำถามก็เม้นมาได้นะ ไม่ใช่ว่าไม่เม้นเลยมันก็คงไม่ใช่แล้วไม่ใช่ <laughs> คงไม่ใช่แล้วนะทุกคน โอเค ไปกันต่อเลยดีกว่า ตอนนี้เสี่ยวอูกับ มังกรเนี่ย คือคิดว่าผมว่าผมแพ้แน่ๆ ก็จริงอ่ะ ก็น่าจะแพ้แหละทุกคน เอาจังหวะนี้ครับ ยังไงครับ ยังไงครับ จังหวะนี้ เพิ่มยาไปหนึ่ง ไม่เพิ่ม ไม่เพิ่ม เอาหัวเล่นยากมากทุกคน เอาจริงๆ แย่ไม่ดูไว้นะ ว่าใครใช้ตัวนี้ก็คือแบบ <laughs> มีเสียง มีอัดมีเสียงอะทุกคน เอาเรียบร้อยครับ ตอนนี้ได้ผมเกิดมาใหม่ ตอนนี้มันวิ่งมาแล้ว วิ่งมาหน้าตั้ง จังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้ไง สวน สวน ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่มวยไทย <laughs> จังหวะนี้ สวนครับ สวน สวน จังหวะนี้ เรียบร้อย แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง แตกสอง ล่วง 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 โอเค ล่วงจัด ล่วงจัด ไม่ล่วง โอ้โห ยังไง ยังไง ถ่ายทาเป็นทิปถ่ายตาเป็นไทยโอ้โหไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะทุกคน โอ้โหเป็นไงสายฟ้าสายฟ้าล่อสูงล่อสูงจากวันนี้ยังไงสวนสวนจะตายจะแตกจะแตกเอาไม่แตกเอ้าเอ้าเอ้าเรียบร้อยเพิ่มยานหนึ่ง ไปครับอือหือเจ้าวันนี้หมุนตติหมุนเซเดซ่านโอ้โหไม่ใช่แล้ว ยังไงยังไงมาวันนี้มาวันนี้มังกรสวนมังกรสายฟ้าเรียบร้อยยังยังยังไม่ตาย ยังยังยังไม่หยุดอีกยังยังเสียงเนี่ยยังไม่หยุดอีก <laughs> เดี๋ยวนะทุกคนถ้างั้นก็ดูกันไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวก็ถึงจะจบคลิปละ โอเค ถ้า ยังไงแล้วผมก็ขอตัวลาไปแค่นี้แหละแต่ยังไม่จบนะ ก็ดูดูไปเถอะเพราะว่าผมก็ ก็ดูดูกันไปก่อนนะทุกคนต้องขออภัยด้วยครับเมื่อกี้ เพราะว่า เหมือนเสียงผมอาจจะขาดขาดหายๆนะทุกคน <laughs> นั่นแหละ ถ้างั้นก็ เจอกันใหม่นะครับทุกคน แต่ยังไม่จบนะ ดูกันต่อไปเลย <laughs> โอเคบ๊ายบายครับแล้วเจอกัน